đã tích đã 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 เหมือนผมเลยพี่ตัวนี้นะตัวนี้นะเนื้อเป็นข้าวโพดปล่อยอะไรวะเนื้อเป็นข้าวโพดหายหมดเลยกินเปลือกหอยไอ้หอยแดงเนี่าหายไปไหนแล้วพีไปใช่อยไปข้าวโพดเปข้าวโพดตักมา